สื่อยุโรปครับชื่นชมรัฐบาลเศรษฐานะครับวางรากฐานประชาธิปไตยส่งเสริมความเท่าเทียมมีบทบาทบนเวทีโลกครับ ทางเว็บไซต์ยูโรพอเตอร์นะครับประเทศไอร์แลนด์เผยแพร่บทความเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2567 เกี่ยวกับความก้าวหน้าเชิงบวกของประเทศไทยต่อการปฏิรูปการเมืองและประชาธิปไตย วิเคราะห์ว่ารัฐบาลนี้เป็นยุคใหม่แห่งการปกครองภายใต้แนวร่วม 11 พรรคการเมือง สะท้อนความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความควบคุม โดยการนำรัฐธรรมนูญ 2560 มาใช้ เพื่อวางรากฐานการปฏิรูปสำคัญ โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับเสียงของประชาชน และรับประกันความเป็นตัวแทนของประชาชนในกระบวนการประชาธิปไตย โดยผลงานสำคัญของรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน ที่สอดคล้องกับประเด็นการเมืองและประชาธิปไตยทั้ง 3 ด้านก็ได้แก่ ด้านแรกครับ การวางรากฐานประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น บ่ว่าสิเป็นการให้ความสำคัญของเสียงประชาชน ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขความแตกแยก และสร้างความสามัคคีเพื่อไปสู่การพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศครับ ส่วนด้านที่ 2 ครับ รัฐบาลให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปการเมือง ขจัดความอยุติธรรมในอดีต ส่งเสริมความเท่าเทียมสำหรับทุกคน โดยเฉพาะการเห็นชอบร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ที่ซอยครอบคลุมเสรีภาพขั้นพื้นฐานและการต่อต้านการเลือกปฏิบัติ ส่วนด้านสุดท้ายครับ ด้านที่ 3 การมีส่วนร่วมแข่งขัน ขออภัยครับ การมีส่วนร่วมแข่งขันบนเวทีโลก เพื่อขยายความร่วมมือกับประเทศต่างๆ โดยผลักดันประเด็นสำคัญก็ได้แก่การต่อต้านการละเมิดสิทธิมนุษยชน การช่วยเหลือผู้ลี้ภัย การส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ และก็การส่งเสริมความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมครับ